สวัสดีค่ะวันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนนี้เสื้อหน้าผากนะคะก็ชิ้นเดิมก็เป็นอ่าสยูอีมรไปแลค่ะาน้ันนี้กคนเดียวนะคะั้นมอันนี้ก็ออันนี้ก่อนที่เราจะ 加班。 すみません。<It> <bed. S 2>